ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ เมื่อวานนี้มีความผันผวนในตลาดทองคำค่อนข้างมากครับ ราคาทองคำตลาดโลกมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้น ตามการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเหนือกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ครับมีการเปิดเผยจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ เกี่ยวกับการเริ่มต้นการสร้างบ้านปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม ซึ่งสวนทางกับนักวิเคราะห์ว่าตัวเลขชุดดังกล่าวจะมีการปรับตัวหรือชะลอตัวลงนะครับ นอกจากนี้ครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการอนุญาตการก่อสร้างนะครับ ขยับขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสวนทางกับนักวิเคราะห์ที่จะมีการปรับคาดการณ์ว่าตัวเลขชุดดังกล่าวจะปรับตัวและมีการอ่อนตัวลงเช่นเดียวกันครับข้อมูลเศรษฐกิจชุดดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้นักลงทุนเชื่อมั่นต่อภาวะการฟื้นตัวหรือการเติบโตขึ้นทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ไปสนับสนุนกระแสการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีความพร้อม เนื่องจากเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการส่งสัญญาณ เติบโตหรือแข็งแกร่งกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้นอกจากนี้นะครับประธานเฟดมินาโอโปลิสนายนีสแคสคาลีมีการออกมาแสดงท่าที ถึงสถานการณ์การล็อกดาวน์ในฝั่งจีนว่าอาจจะเกิดภาวะชะงักงันของห่วงโซ่อุปทานแล้วก็น่าจะทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็นำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระดับสูงดังนั้นประธานเฟดมินาโอโปลิสจึงแนะนำครับว่าเฟดเองควรจะต้องมีการเร่งขยับหรือเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับเหตุผลดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นนะครับแต่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้กับระดับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขณะที่ในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐพุ่งขึ้นเหนือระดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ และก็สูงมากที่สุดในรอบกว่า สอง ปีครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของการ เคลื่อนไหวของทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์ของสห ขอโทษครับโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐนะครับปรับตัวพุ่งขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง จุดหรือว่า หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมา เจ็ดสิบจุดห้าสอง จุดหรือ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ บวกขึ้นมา หนึ่ง สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จุด หรือว่า สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐที่ทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ มีทิศทางแข็งแกร่งเหนือกว่าที่คาดการไว้ ทิศทางดังกล่าวครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนโยกเม็ดเงินลงทุนจากทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ไปลงทุนในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ ซึ่งทำให้แนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยเริ่มเสียทรงครับ แล้วก็เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาครับ ดังนั้นการฟื้นตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐจึงเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ทองคำปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทองคำเมื่อวานลบไป ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็หากเทียบจากต้นสัปดาห์เนี่ยราคาทองคำขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลงไปโลแต่ระดับต่ำสุดเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ช่วงเช้าวันนี้ยังมีการทำโลใหม่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จากระดับสูงสุดมาที่ระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มีแกลบความกว้างอยู่ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาจับตาดูหรือตามดูนะครับว่าปัจจัยหรือสถานการณ์พื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำเนี่ยจะอยู่กับเรานานมากน้อยแค่ไหนนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเมื่อวานนี้ก็ปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับส่วนหนึ่งต้องมาส่วนหนึ่งเนี่ยมีการขายน้ำมันดิบตลาดโลกออกมาเนื่องจากในส่วนของการหั่นการคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเลยกดดันให้น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ หรือ Brent เนี่ยร่วงลง ห้าจุดหกห้า ดอลลาร์หรือ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันดิบ Brent ร่วงลง ห้าจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์หรือ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามาดูทิศทางและโมเมนตัมของตัวราคาน้ำมันดิบตลาดโลกนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่โดยภาพรวมของราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยราคาน้ำมันดิบถ้าเราดูจากกราฟ ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเราจะพบครับว่าราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยเคยร่วงลงไปที่ระดับ เก้าสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบหก ดอลลาร์นะครับแล้วก็ปรับฐานแล้วก็ดีดตัวแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นหลังจากการปรับฐานนะครับก็เลยทำให้เรายังมองว่าหากราคาน้ำมันดิบไม่หลุดในส่วนของระดับ เก้าสิบหก หรือ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์เนี่ยก็น่าจะทำให้เทรนด์หรือทิศทางของราคาน้ำมันดิบตลาดโลกยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็มีลักษณะของการทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงได้นะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะทำให้ในส่วนของตัว ราคาทองคำน่าจะมีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงในระดับที่ไม่ได้มากนักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่ากระแสการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวหรือ drop ตัวลง ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาสนับสนุนหรือ support ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ให้เคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูง ทั้งนี้เนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เปิดรายงาน วี โอ ของตัว World Economic Outlook เมื่อวานนี้นะครับ มีการรายงานออกมาครับว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวเพียงแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และปีหน้านะครับ ซึ่งเป็นการปรับลดประมาณการการขยายตัวเศรษฐกิจโลกลดลงจากระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับ แนวโน้มและทิศทางดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนยังมองว่าถัดต่อจากนี้ไปเนี่ยเศรษฐกิจโดยรวม อาจจะยังไม่ได้มีภาวะการขยายตัว หรือว่าการฟื้นตัวมากนักครับ แต่การคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ว่าเศรษฐกิจจะหดตัวหรือชะลอตัวลงเนี่ยไปกดดันราคาน้ำมันดิบในระยะสั้นให้ปรับฐานและอ่อนตัวลงมา ก็เลยทำให้ทองคำถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาด้วยนะครับ แต่ในระยะกลางและก็ระยะยาวเนี่ยในปีนี้และปีหน้าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะที่ชะลอตัวลงหรือหดตัวลง ดังนั้นแม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะขยับขึ้นจากการเปิดเผยผลประกอบการที่ออกมาดีนะครับ แต่ถ้าแนวโน้มภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกยังคงอยู่ในภาวะชะงักงานหรืออยู่ในภาวะถดถอย เราก็ยังมองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงไปได้ไม่มากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ยังเตือนนะครับว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนจะส่งผลให้ทิศทางเงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นนะครับ โดยเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะพุ่งขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเฟ้อในฝั่งยุโรปเนี่ยจะพุ่งขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิศทางเงินเฟ้อในกลุ่มประเทศเกิดใหม่และ กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาจะทะยานขึ้นถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การคาดการณ์เกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นครับ จากแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงทรงตัวในระดับสูงและก็ยาวนานต่อไป แนวโน้มและปัจจัยดังกล่าว แม้ว่าจะไปกระตุ้นการคาดการณ์ให้เฟดจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อคุมเงินเฟ้อนะครับ แต่ในระยะกลางและก็ระยะยาวยังคง support แล้วก็สนับสนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้จะเห็นว่าปัจจัยที่กล่าวไปนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยมักจะกดดันทอง แต่ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวจะยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทองคำอยู่ แล้วก็ยังสะท้อนภาพโดยรวมมุมมองของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยยังคงเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็มีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจชะลอตัว หรือภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ย ถือว่าแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ทองคำอ่อนตัวหรือปรับฐานลงไม่มากนะครับ หรือว่าไม่ทำให้ทองคำเนี่ยเสียเทรนหรือทิศทางในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวครับ แต่อย่างไรก็ตามข่าวหรือปัจจัยที่กลับมาเป็นปัจจัยลบในระยะสั้น จะกดดันให้ทองคำในระยะสั้นมีแรงขายทำกำไรหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ในระยะถัดๆไปเราอาจจะต้องมาจับตาดูปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะมีปัจจัยที่จะกลับมา support หรือสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัว หรือมีการดีดตัวขึ้นได้มากกว่านี้ไหม จะเห็นนะครับว่า ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีการลดประมาณการเศรษฐกิจโลกลง คาดการเงินเฟ้อให้มีสัญญาณของการปรับตัวแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์ของเศรษฐกิจโลกนะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม ไอ เอ็ม เอฟ ยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของรัสเซียและก็ยูเครนเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ไปจับตาดูท่าทีของสหรัฐ โดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับ กำลังจะเพิ่มความช่วยเหลือทางด้านการทหารครั้งใหญ่กับยูเครน อีกภายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า คาดการณ์ว่าอาจจะมีการอนุมัติวงเงินทางการทหารให้กับยูเครนประมาณ แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากมีการอนุมัติความช่วยเหลือทางการเงิน เป็นวงเงินให้กับ ยูเครน แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าวงเงิน ชุดใหม่อาจจะมีปริมาณที่สูงหรือว่ามากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะทำให้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีแนวโน้มยืดเยื้อต่อไปนะครับ ซึ่ง อาจจะมีมาตรการการคว่ำบาตรต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของรัสเซียเนี่ยให้มีการ รุนแรงมากขึ้น แล้วก็ยาวนานมากขึ้นนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็มองว่าเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยจะหดตัวลงประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ แล้วก็หดตัวลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ขณะที่เศรษฐกิจของยูเครนเนี่ยจะหดตัวลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เลยนะครับ เพราะว่าผลกระทบจากวิกฤตของรัสเซียกับยูเครนนะครับ ประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามา support แล้วก็สนับสนุนในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของการลงทุนณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มทิศทางค่าเงินบาทยังคงมีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็มีสัญญาณของการขยับขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเรายังเห็นในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมา short หรือกลับมาขายสุทธิในฝั่งของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยกลับมา short ในระดับที่ค่อนข้างสูงก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ด ร้อยเจ็ด สัญญานะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อดัชนีตลาดหุ้นของไทย rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้น ก็มีแรงขายทำกำไร หรือเป็นลักษณะของการ short ในตลาดล่วงหน้า แม้ว่าจะมีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาในฝั่งตลาดหุ้นบ้างนะครับ แต่ถ้าเทียบจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติเบาลงหรือชะลอตัวลงอย่างชัดเจน ประกอบกับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่ปรับฐานและอ่อนตัวลงนะครับ น่าจะกลับมากดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานให้อ่อนตัวหรือปรับฐานลงด้วย รวมทั้งการวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ผ่านพ้นไป ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะกดดันให้ตลาดหุ้นของไทยขยับหรือว่า rebound ขึ้นได้ต่อตามทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐที่ rebound และฟื้นตัวขึ้นมาวันนี้นะครับ YLG ยังแนะนำครับว่าถ้าตลาด หุ้นไทยหรือว่า เซ็ต ห้าสิบ Index Future rebound ขึ้นไปให้ดูที่ high เมื่อวานนะครับที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบหก จุดว่าจะผ่านไหม ซึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบหก จุดเนี่ยทดสอบ สอง ครั้งแล้วนะครับในวันศุกร์แล้วก็วันอังคาร ถ้าไม่ผ่านเรายังแนะนำไปลักษณะของการเปิดสถานะ short หรือสถานะขายในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุนที่ยอดของรอบที่ผ่านมาบริเวณพันกับสี่จุดครับ เมื่อดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงนะครับ ให้ดูว่าแรงขายจะ กดดันให้ดัชนีมีการทำโรใหม่ต่ำกว่าแนวรับในโซน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เก้าร้อยแปดสิบแปด จุดไหม ถ้าต่ำกว่าระดับดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าดัชนีจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาหาฐานของดัชนีในโซนแนวรับระดับ เก้าแปดสอง ดังนั้นใครที่ขายเอาไว้เล่นสั้นจังหวะที่ดัชนี rebound และฟื้นตัวขึ้นนะครับ ให้ทยอยปิดสถานะขายทำกำไรในโซนระดับ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เก้าร้อยแปดสิบสอง แต่ว่าถ้าหลุดเนี่ยสามารถถือสถานะขายต่อไปรอปิดสถานะที่ฐานของดัชนีในโซน เก้าเจ็ดห้า นะครับ ก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเล่นสั้นในทิศทางปรับฐานลงหรืออ่อนตัวลงของตัวทิศทางตลาดหุ้นของไทยนะครับ สำหรับ Single Stock Future วันนี้แนะนำในส่วนของหุ้นของตัวบริษัทแสนสิริจำกัดนะครับ ทางนี้แสนสิริจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ขายโครงการที่อยู่อาศัยทั้งแนวราบแนวสูง ธุรกิจให้เช่าอาคารสำนักงานอาคารพาณิชย์นะครับ แสนสิริเปิดเผยยอดขายในไตรมาสหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นกว่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ โดยเป็นโครงการแนวราบเนี่ยสูงถึง สี่พันหกร้อย ล้านบาทหรือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอดขายของคอนโดมิเนียมเนี่ย สองพันหกร้อย ล้านบาทหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสนสิริเตรียมเปิด โครงการ อีก สิบ โครงการนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะทำให้ในส่วนของยอดขายของแสนสิริเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตหรือปรับตัวพุ่งสูงขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ แนวโน้มดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากโปรโมชั่นที่แสนสิริออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สองจุด สองเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สาม ปีนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการลดราคาสูงสุด หนึ่งแสน บาท แล้วก็ค่าส่วนกลางเนี่ยสูงสุด เอ่อเป็นฟรีค่าส่วนกลางสูงสุดให้ ห้า ปีนะครับ โปรโมชั่นดังกล่าวน่าจะสนับสนุนและ support ให้แนวโน้มยอดขายของแสนสิริเติบโตได้ค่อนข้างดี ทั้งนี้แสนสิริมุ่งเป้านะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง น่าจะมีโครงการแนวราบเนี่ยเปิดตัวใหม่ทั้งหมด ยี่สิบแปด โครงการ มูลค่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ น่าจะดันให้ยอดขายแตะระดับ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ เติบโตจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โครงการในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยเตรียมเปิดโครงการใหม่ สิบแปด โครงการ มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ก็น่าจะทำให้ยอดขายปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ แนวโน้มของแสนสิริถ้าดูจากกราฟนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบ แล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ ทางนี้หากแสนสิริอ่อนตัวและย่อตัวลงมาแถวๆระดับบาท สิบห้า ตังค์ บาท สิบสาม สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นกรอบของแนวรับด้านล่างเราไม่หลุด แนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อนะครับ หวังทำกำไรระยะสั้น โดยแนะนำแบ่งขายหรือแบ่งปิดสถานะรองที่ระดับบาท ยี่สิบสาม สตางค์ แต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยหรือเปิดเผยผลประกอบการประจำ quarter หนึ่งออกมาแล้วมีกำไรค่อนข้างดีนะครับ ก็อาจจะมีลุ้นที่จะได้เห็นที่ระดับบาทกับ สามสิบเอ็ด สตางค์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดหลุดแนวรับบริเวณบาทกับ สิบสาม สตางค์ให้ stop loss และตัดขาดทุน ไปรอดูการสร้างฐานหรือการ ทรงตัวเหนือแนวรับถัดไปบริเวณบาทกับ หก สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจลงทุนในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้เอง YLG Future นะครับ ก็ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ ในส่วนของเอ่อราคาหรือว่าโปรโมชั่นเนี่ยก็ตามสไลด์ที่ขึ้นเลยนะครับ นอกจากนี้ YLG Bullion ก็พาลูกค้าไปเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เอ่อสามารถเทรดได้ทั้งทองคำตลาดหุ้นสหรัฐ ตัวสกุลเงินไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่าเอ่อ Ethereum นะครับ ก็สามารถเทรดแล้วก็ลงทุนกับทาง YLG ได้นะครับ แนวโน้มการลงทุนในต่างประเทศกำลังเป็นที่นิยม ถ้าสนใจลงทุนในตลาดต่างประเทศก็สามารถเปิดบัญชีดังกล่าวเพิ่มเติมได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวแนวโน้มแล้วก็ราคาทองคำกันดีกว่าครับ ต้องบอกว่าแรงขายของตัวราคาทองคำ ที่มีมาในระดับสูงเนี่ยทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะสั้นมีทิศทางที่หลุดในส่วนของกรอบหรือก็ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นลงมานะครับ ดังนั้นการที่ราคาทองคำหลุดในส่วนของกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นลงมานะครับ ราคามีโอกาสอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงมาสะสมกำลังหรือพักฐานที่ฐานของราคาที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับ ทางนี้เนี่ยการปรับฐานหรือการลง ต่ำสุดของตัวราคาทองคำนะครับเรามองว่าน่าจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเดือนนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ถือว่าเป็นฐานที่ราคาทองคำพยายามทรงตัวแล้วก็สร้างฐานรักษาระดับเอาไว้นะครับแต่ถ้าเราตีกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นเทรนและทิศทางขาลงในช่วงสั้นเนี่ยหรือเป็นการปรับฐานลงในช่วงสั้นก็ต้องบอกว่ามีกรอบระยะสั้นที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับซึ่งเคยเป็น high หรือเป็นยอดเล็กๆของยอดพวกนี้ครับตามที่เมาส์ชี้ซึ่งถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาชนกรอบด้านล่างที่เป็นเส้นสีชมพูนะครับเราไม่หลุดก็น่าจะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นครับเราดูจากทิศทางตลาดหุ้น Wall Street หรือดาวโจนส์ Futures ของสหรัฐนะครับเราเห็นสัญญาณของการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงของทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐในส่วนของดาวโจนส์ Futures มองว่าทองคำอาจจะมีสัญญาณของการ rebound และฟื้นตัวขึ้นได้แต่ถ้าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่านกรอบหรือ channel ที่เขาหลุดลงมานะครับราคาอาจจะมีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาย่ำฐานหรือสะสมกำลังก่อนดังนั้นใครที่ยังมีการถือครองทองคำไว้หรือซื้อทองคำเก็บเอาไว้เพื่อเล่นสั้นนะครับแนะนำให้แบ่งขายทองคำที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเส้นสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็กรอบหรือ channel ของแนวต้านด้านบนเส้นสีชมพูตรงที่เมาส์ชี้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เคยเป็น high ของรอบที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับถ้า หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้าหกหก ยังไม่ผ่านทองคำอาจจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาให้ได้เข้าซื้อกันในโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังแนะนำเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้นเพื่อถือกลับมาถือเงินสดแล้วก็จะได้เข้าซื้อเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทองคำยังมีโอกาสปรับฐานหรืออ่อนตัวลงได้ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่ถ้าราคาเกิดผ่านหรือเกิดยืนเหนือระดับดังกล่าวเมื่อใดเนี่ยแนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นของ YLG Bullion นะครับตอนนี้ก็เป็นการลด ในส่วนของการวางเงินหลักประกันลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมในส่วนของออมทองนะครับก็เป็นการออมทองขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทต่อวัน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีเทรดออนไลน์กับ YLG Bullion เทรดสามารถเทรดทองคำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ YLG ได้นะครับ มาดูในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตาหรือติดตามกันนะครับในส่วนของทิศทางแล้วก็สถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะนี้นะครับก็ให้จับตาในส่วนของค่ำคืนนี้ก็คือในส่วนของการเปิดเผย รายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจหรือว่าตัวเบรกบุ๊กนะครับซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐก็จะเปิดเผย คืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐช่วงประมาณสามทุ่มก็จะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองแล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ช่วงสามทุ่มครึ่งก็อาจจะใช้ข้อมูลชุดดังกล่าวเป็นปัจจัยในส่วนของการขับเคลื่อนทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็พยายามปรับพอร์ตการลงทุนเพื่อจะได้ลงทุนตามการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับยังไงขอบคุณครับสวัสดีครับ